วิธีทำบุญอย่างถูกต้อง การที่เราจะทำบุญได้อย่างถูกต้องนั้น ต้องประกอบด้วย4อย่างด้วยกัน 1. ทำเท่าที่เราทำไหว หมายถึงทำตามอัตภาพของเรา ไม่ทำแล้วตนเองเดือดร้อน และผู้อื่นก็เดือดร้อนไปด้วย 2. ทำด้วยความเต็มใจ ตั้งใจ แล้วก็ดีใจ คือเต็มใจที่จะทำบุญ ต้องมีศรัทธาในการทำบุญในครั้งนั้น 2. ตั้งใจ ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ และดีใจ เมื่อทำไปแล้วก็ดีใจ ไม่อาลัยอาวรณ์ในการทำบุญในครั้งนั้น 3. อย่าหวังผลอะไรในการทำ ให้รอคอยผลของการทำเท่านั้น คิดเพียงว่าสุขใจแล้วที่ได้ทำ และ 4. อย่าลืมกรวดน้ำและแผ่เมตตา กรวดน้ำให้ญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว และแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร เทวดาทั้งหลายได้รับอนุโมทนาสาธุ